บรรยากาศการจับจ่ายภายในตลาดโต้รุ่งในอำเภอเมืองอุบลราชธานีก็พบว่ามีประชาชนไปซื้อสินค้าน้อยกว่าปกติมากค่ะ แม่ค้าบอกว่าการประกาศเคอร์ฟิวของรัฐบาลที่จะมีผลบังคับใช้ในวันนี้ไม่มีผลกระทบนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จังหวัดก็มีคำสั่งให้ปิดร้านก่อนเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา และตั้งแต่เกิดโรคระบาดก็มีคนออกมาซื้อของกินน้อยลงทำให้ต้องเก็บร้านเร็วอยู่แล้ว ขณะที่ตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ ก็ได้แนะนำให้ความรู้กับประชาชนถึงมาตรการบังคับใช้เคอร์ฟิวของรัฐบาล เพื่อให้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เพราะว่าโทษนั้นก็มีทั้งจำคุกและโทษปรับด้วย รวมถึงก็ได้อธิบายถึงความจำเป็นที่ต้องห้ามออกจากเคหสถานในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาถึง สี่ นาฬิกา เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ตลาดกิมเฮง ตลาดแม่กิมเฮง เทศบาลนครศรีราชสีมา พบว่าบรรยากาศเงียบเหงาตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีแผงค้าที่ยังคงตั้งร้านขายของอยู่ไม่ถึงร้อยละห้าสิบ เหลือเพียงโซนร้านค้าที่ยังมีพนักงานส่งอาหารมารอรับส่งของให้กับลูกค้าต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ้าของร้านคนหนึ่งบอกว่ามาตรการเคอร์ฟิวจะส่งผลกระทบอย่างมาก เพราะว่าสัดส่วนการสั่งสินค้าเวลากลางวันจะอยู่ที่ร้อยละสามสิบ ส่วนกลางคืนร้อยละเจ็ดสิบ แต่ว่าก็พร้อมปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวค่ะ